สวัสดีครับ วันนี้นะครับ จะมาพูดคุยกันเรื่องนะครับ สวิตช์ไฟ ครับไฟเกียร์ถอยนะครับ ของรถอีซูซุนะครับ ดีแม็ก นะครับ Gold Series นะครับ หรือว่าจะตระกูล ดีแม็ก นะครับ ทีนี้นะครับไฟเกียร์ถอยตัวนี้นะครับ ถ้าเรา ไปซื้อนะครับ มันก็ไม่ใช่ว่าถูกๆนะครับ ตัวหนึ่งก็ประมาณ ถ้าของแท้ๆก็ เป็นหลักพันนะครับ ถ้าของด้านนอกนะครับ ของเลียนแบบนะครับ หรือว่าแถวๆร้านอะไรนะครับ ก็อาจจะไม่ถึงพันนะครับ ก็ว่ากันไปนะครับ แต่ถ้าของแท้ครับก็เป็นหลักพันนะครับ และทีนี้นะครับไอตัวสวิตช์ตัวนี้นะครับ ที่ว่าเป็นสวิตช์เกียร์ถอยนะครับ ของรถตระกูล ดีแม็ก นะครับ หรือว่าพวกอีซูซุนะครับ ที่ใช้รุ่นเดียวกันนะครับ ส่วนใหญ่นะครับที่มัน มีปัญหากันคือน้ำมันย้อยนะครับ ที่ผมโดนมานะครับ ก็คือน้ำมันมันย้อยนะครับ ออกจากสวิตช์นะครับ ผมจะมาให้ดูนะครับว่ามันย้อยยังไงนะครับ คือสวิตช์นี่ครับใช้ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยเสียนะครับ คือไฟเกียร์ถอยใช้งานได้ปกตินะครับ แต่ว่าน้ำมันย้อยนะครับ เราจะแก้ปัญหายังไงนะครับ เพราะว่าสวิตช์ก็แพงนะครับ ถ้าเราไม่เปลี่ยนนะครับ มันจะมีตรงที่มันออกอยู่ประมาณ 1 2 3 4 จุดนะครับ 4 จุดนะครับที่มันออกได้นะครับ ผมแนะนำให้แก้ไขดังนี้นะครับ ให้ท่านลองแหวนตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ครับเพราะว่าบางทีนะครับ เขาใส่มานะครับ มันมีแหวนรองครับ ให้เปลี่ยนแหวนรองตัวนี้นะครับ จะเป็นแหวนรอง เขาเรียกว่า กันซึมนะครับ ให้ใส่ให้ตรงนะครับ ตัวนี้แหวนรองตัวนี้นะครับ แล้วทีนี้นะครับ ให้ใช้เทปพันเกลียวนะครับ พันตรงนี้นะครับ พวก พันเกลียวนะครับ พันดูนะครับ แล้วแหวนนะครับก็ทำให้ตรงนะครับ แล้วใช้กาวประเก็นนะครับ หรือว่าทีบอลหรือว่ากาวยางนะครับ ที่กันรั่วนะครับ ทานิดๆนะครับ แล้วลองอัดเข้าไปก่อนนะครับ แล้วทีนี้นะครับ ถ้ามันอยู่แล้วนะครับ หรือว่าไม่ย้อยแล้วนะครับ ก็จบขั้นตอนแรกนะครับ ถ้าเกิดว่ามันรั่วจากการที่ว่า เรา ใส่แหวนไม่ตรงนะครับ หรือว่ารั่วออกตามเกลียวนะครับ มันก็จะจบงานนะครับ คือจะไม่ย้อยอีกต่อไปนะครับ แล้วก็ล้างดูนะครับ ถ้ามันแห้งสนิทก็คือจบขั้นตอนแรกนะครับ กรณีอีกแบบนึงนะครับ มันไม่ได้ออกตรงนี้นะครับ แต่มันออกตรงนี้ครับ ด้านข้างตรงนี้นะครับสังเกตครับมันหมุนได้นะครับนี่ครับมันหมุนได้นะครับนี่ครับนี่ครับให้เอากาวนะครับ ล้างสวิทซ์เกียร์ถอยให้สะอาดนะครับแล้วหากาวอะไรก็ได้นะครับประเภทอีพ็อกซี่นะครับ ประเภทกันน้ำมันนะครับหรือว่ากาว อะไรต่างๆนะครับยี่ห้อดีๆหน่อยนะครับเอามาอุดนะครับตามแนวตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวซูมให้ดูชัดๆนะครับ นะครับ มือเปื้อนน้ำมันนะครับอย่าว่ากันนะครับมือช่างตรงนี้ครับ เล็บดำหน่อย <laughs> นะครับ หากาวนะครับ อะไรก็ได้นะครับที่มันดีๆนะครับหนึ่งนะครับคุณสมบัติ ต้อง เหนียวนะครับแข็งแรงทนทานแล้วกันน้ำมันนะครับ ผสมและทาตรงร่องตรงนี้นะครับนี่ครับ ตรงนี้นะครับ นะครับทาเข้าไปให้รอบนะครับ นี่ครับ ตรงนี้เป็นจุดจุดหนึ่งนะครับที่น้ำมันชอบออกนะครับ นะครับ เราก็แค่ซื้อกาวมา ไม่ถึงร้อยนะครับหรือแค่ประมาณ100 กว่าบาทนะครับสวิตช์มันยังดีอยู่นะครับเราก็ใช้กาวทาด้านนอกนี่ครับนะครับ นะครับ ซึ่งกาวที่ผมนิยมใช้จะเป็นตัวนี้ครับนี่ครับ กาวดินน้ำมันอีพ็อกซี่นะครับนะครับของ ผมอ่านไม่ค่อยเก่งนะครับอาจจะเป็นแพทเทคอะไรก็ว่าไปนะครับ ครับต้องขออภัยนะครับถ้าอ่านภาษาอังกฤษไม่คล่องนะครับนี่ครับ ตัวนี้เป็นกาวดินน้ำมันนะครับเอามาปั้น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 นะครับ ผมไม่สามารถปั้นให้ดูได้นะครับเพราะว่า วันนี้ มีงานยุ่งหลายที่นะครับ แค่มาให้แนะนำให้ดูเฉยๆว่าควรใช้กาว ชนิดไหนประเภทไหนนะครับนี่ครับแห้งเร็วกันน้ำนะครับทนทุกสภาพอากาศแข็งทนทานนะครับ ผสมนะ ปั้นปั้นปั้นตัวนี้นะครับแล้วทีนี้นะครับ ก็เอาทาตรงนี้นะรอบเลยนะครับ ทีนี้นะครับถ้ามันไม่ย้อยก็คือจบงานนะครับ แต่จุดที่มันจะออกอีกที่หนึ่งนะครับก็คือ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวซูมชัดๆนะครับนี่ครับ ตรงสายไฟตรงนี้นะครับ มันชอบออกนะครับ ก็ไม่มีปัญหานะครับท่านก็ล้างทำความสะอาดแล้วเอากาวที่ปั้นนะครับ บีบบีบบีบนะครับ อย่างนี้นะครับให้มันทั่วนะครับแล้วก็รีดรีดรีดกาวนะครับให้มันเข้าที่นะครับแล้วรอมันแห้งนะครับสองจุดนี้นะครับส่วนใหญ่ถ้าใส่กาวแล้วนะครับ มันจะ ไม่ออกแล้วนะครับ ส่วนใหญ่มันจะไม่ออกนะครับ ส่วน รอยด้านกลางตรงนี้นะครับส่วนใหญ่จะไม่ค่อยออกนะครับ แต่ถ้ามันออกก็เอากาวตาช้างนะครับค่อยๆหยอดตรงนี้นะครับ อย่าหยอดเยอะนะครับเดี๋ยวสวิตช์ไม่ทำงานนะครับหยอดนิดๆนะครับตรงนี้นะครับ แค่นี้ก็ จะสามารถซ่อมแซมสวิตช์ไฟเกียร์ถอยนะครับ จากราคาหลักพันนะครับของแท้นะครับ แค่ หากาวนะครับ แล้วก็เทปพันเกลียวนะครับ ก็ถือว่าประหยัดตังค์เราไปได้เยอะนะครับเพราะว่าตั้งแต่ผมลองเปลี่ยนมานะครับ มันยังไม่เสียนะครับส่วนใหญ่ปัญหาที่เกิด ก็คือน้ำมันเยิ้มตรงนี้นะครับ ไฟเกียร์ถอยใช้งานปกตินะครับ แต่ว่า น้ำมันมันแค่เยิ้มนะครับมันไม่สบายใจนะครับอยากให้มันแห้งๆนะครับเวลาคนใช้รถนะครับน้ำมันมันซึมนี่ ไปไหนไม่ค่อยสบายใจนะครับนะครับมันไม่สวยงามนะครับเครื่องไม่สวยนะครับน้ำมันย้อยนะครับนะครับ มาให้ดูใหม่นะครับ ถ้าออกตรงนี้นะครับไอเทปเอาเทปพันเกลียวทานะครับนี่ครับ หรือว่า เอาพวกกาวบอลนะครับทานะครับ แล้วก็พันเกลียวด้วยนะครับแล้วใส่แหวนให้มันตรงๆนะครับ อัดเข้าไปนะครับถ้ามันไม่รั่วก็คือจบงานนะครับล้างตัวนี้ดูนะครับถ้าแห้งก็ถือว่าจบนะครับส่วนใหญ่นี่ประมาณ 50-50 นะครับจะออกตัวแหวนตัวนี้นะครับเพราะแหวนมันเคลื่อนนะครับ เคลื่อนจากเบ้าไปนะครับมันจะทำให้รั่วได้นะครับแล้วอัดแหวนไม่แน่นนะครับไม่ได้ใส่กาวมันก็รั่วได้นะครับตัวนี้มีส่วน 50% นะครับที่ลองมาแล้วหายนะครับ ก็คือพันเกลียวนะครับ เอากาวยางพวกกาวทาปะเก็นเครื่องดำๆพวกทีบอลทานิดหน่อยนะครับแล้วก็ลองแหวนตรงๆแล้วอัดไปครับตัวนี้โอกาสหายมีประมาณ 50-50 ครับ ถ้าสวิตช์ดีนะครับแต่ตรงนี้นะครับก็เอากาวดินน้ำมันนะครับอีพ็อกซี่ผสมนะครับแล้วก็ทาให้รอบนะครับ ตรงนี้ถ้าออกตรงนี้นะเอากาวหยอดนะครับตรงนี้นะครับ หยอดอย่าหยอดเยอะนะครับเดี๋ยวสวิตช์จะเสียได้นะครับ ให้มันพอกันซึมเฉยๆครับแต่ตรงนี้ไม่ค่อยออกนะครับ ไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะครับถ้าจะออกตรงนี้นะครับ ปลายสวิตช์ตรงนี้นะครับที่เขาหล่อมานะครับโอเคเอากาวนะครับ บีบนะครับแต้มแต้มแต้มนะครับ มันก็โอเคแล้วนะครับหรือไม่เอากาวตาช้างหยอดเข้าไปในรูตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับ หยอดเข้าไปในร่องนิดเดียวนะครับ เพราะมันไม่ใช่มีแรงดันอะไรมากมายนะครับแค่ป้องกันน้ำมันออกก็แค่นั้นนะครับ โอเคนะครับวันนี้มาสอนวิธีนะครับซ่อมแซมสวิตช์เกียร์ถอยนะครับรถ ดีแมคซ์ Gold Series นะครับกรณีน้ำมันเยิ้มนะครับก็แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ